ผู้ใดสิกล้าเข้ามาเนี่ย หลุดเข้ามาคือ เออหลุดเข้ามานะหลุดเข้ามาในจัดเลยว่าสั่นเด้ เออเบิ่งดูพี่น้องเอ้ย เออ พร้อมที่จะลงไปแบบ สวบเลยเนี่ย <coughs> เอ้ยนะเพิ่น พี่เพิ่นก็มาเกตถนนให้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ให้อย่างดีพุ่นน่ะ เออ เออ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  เอาย่างอ้วนๆนี่ละ เออ สู้นี่ บ่เลิกบ่แล้วบ่สิ้น อืมนั่นเพิ่นเลย อันนี้ลูกเขยลูกเขยเจ้าของที่เก่าเพิ่นครับเนี่ย ลูกเขยเจ้าของที่ ที่ผมมาซื้อเพิ่นนี่แหละ อันนี้ก็เฮาอยู่ว่าซั่นเนี่ย อ่า หอบแพแคกแล้วสิตายแล้วเนี่ย อ่าบ่ยอมเด้อน่ะบ่ยอมเด้อน่ะ บ่ยอมเด้อน่ะ ฮะ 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 เอา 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 บ่ยอมกูบ่ยอมกูอ่า เอา เอา <laughs> บ่ไม่เอาไม่เอาไม่เล่นเอ้ย ไม่เล่นกัน เออ เอา บ่เลิกบ่แล้วบ่สิ้นกันจักเที่ย นะ น้ำเบิดติน้ำเบิดติประเทศเนี่ย เออ เอาตามนั้นแหละ เออหอบตายเข้าไปในห้องเลยไปไปไปในห้องตากแอร์เลยไปตากแอร์เลยไปไปตากแอร์ไป เออไปตากแอร์เลยผุนหูคว่ำเลยหูคว่ำเลยไอ้นี่เด้ไอ้นี่เด้เอาหยังอยากได้หยัง อยากได้หยังครับ มึงดูมีแต่ห้อยตีนหมา เออ มาแล้วมาแล้ว อีดอ อ่าโอเคครับซับนี่ละ